สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง abouttiz นะคะ ทีน่าเองค่ะ นี่ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรัก วันนี้ทีน่าก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนพูดคุยเรื่องความรักกันค่ะ แต่ทีนี้อยู่ๆจะมาแบบว่าเซตประเด็นแล้วก็ตอบคำถามมันก็เขินๆเนอะก็เราก็เลยอยากจะเล่นเกมสนุกๆขึ้นมาเกมหนึ่งเพิ่งคิดได้เลยแบบปึ้งอยากทำมากๆ ก็คือเราจะคุยเรื่องความรักนี่แหละ แต่เป็นแบบแรนดอมสุ่มคำถามโดยใช้ไพ่ยิปซีเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ แปลกๆใช่ไหมคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเป็นคนถามไพ่ยิปซีให้ไพ่ยิปซีตอบใช่ไหมคะ เวลาที่เรามีเรื่องสงสัยอะไร แต่ว่าวันนี้ก็คือเราจะให้ไพ่ยิปซีอ่ะถามกลับเรามาบ้าง แล้วเราก็จะตอบคำถามที่เกี่ยวกับความรัก มุมมองเรื่องความรัก หรือไม่ก็ประสบการณ์ความรักที่เราเคยผ่านมานะคะ ถือว่ามาแชร์ๆกันเนอะสนุกๆทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมอยู่ดีครูสอนโยคะมาดูดวง หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าอีก part หนึ่งของทีน่าก็คือรับดูดวงนะคะ คือเราเนี่ยให้คำจำกัดความตัวเองว่าเราเป็น healer เนอะ ก็คือเรา heal ตั้งแต่เรื่องของร่างกาย อารมณ์ แล้วก็จิตใจ ซึ่งในเรื่องร่างกายค่ะ มันก็คือการสอนโยคะ แล้วก็การดูไพ่เนี่ย มันเป็นเรื่องของจิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณ ถ้าสนใจก็ตามไปในเพจ abouttiz ได้เลยนะคะ <laughs> อ้อแล้วเราก็มาเปิดตัวพิธีกรกันเลยนะคะ พิธีกรของเราในวันนี้ก็คือ คาวาอี้ทาร์ลอตค่ะ สำหรับนี้นะคะทีน่าปิ๊งมากๆเลยเจอจากในเว็บไซต์แล้วก็สั่งมาเลย ซึ่งในสำรับนะคะก็จะประกอบไปด้วยแบบนี้ เปิดเข้ามาก็จะเป็นมีตัวของคู่มือนะคะ เป็นหนังสือ แบบนี้สำหรับคนที่แบบว่ายังยังดูไพ่ไม่ได้หรือว่า message ที่คนวาดอยากจะสื่อนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีไพ่ตรงนี้นะคะ ไพ่ยิปซีพื้นฐานค่ะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะมาในรูปแบบที่แบบน่ารักหน่อย นี่ น่ารักไหมแบบ จะพูดยังไงอะแบบน่ารักอะดูเขาทำสิ เออ อดใจไม่ซื้อไม่ได้จริงๆ <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหม วันนี้เราก็จะถามกันทั้งหมดประมาณห้าคำถามนะคะ ตื่นเต้น <laughs> โอเค เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ จึง สุ่มหยิบ <laughs> ก็คือไพ่ Knight of Swords นะคะ อัศวินดาบ
เป็นไพ่ที่เป็นตัวแทนของคนธาตุลมนะคะ อายุพอๆกัน หรือคนที่มีนิสัยในวัยที่แบบใกล้เคียงกับเรา เป็นไพ่ที่แบบ represent ถึงคนที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นใจร้อนไปด้วยความรวดเร็วในบางครั้งก็อาจจะขาดการเตรียมพร้อมได้ดี เป็นคนลุยๆอะค่ะ เป็นคนกล้าหาญ
อืม แล้วถ้าเขาถามเราเรื่องความรักอะ เหมือนไพ่ใบเนี้ยกำลังจะถามเราว่าเรามีความรักที่กล้าหาญสุดๆครั้งไหนปะ <laughs> ถ้าให้เรานึกถึงเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหม ความรักที่เรากล้าหาญครั้งที่สุดคือตอนที่เราจีบผู้ชาย คือย้อนกลับไปเมื่อตอนสมัยมหาลัยอะค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบโสดมาก โสดแบบโสดมานาน แล้วเราก็เล็งแล้วว่าแบบเฮ้ยพี่คนนั้นอะเอ้ยเขาเป็นตัวท็อป เออเราก็แบบ เอาวะลองดู แล้วตอนนั้นก็คือเหมือนกับเราเป็นคนที่ชอบงาน ดี ไอ วาย งานอะไรปุ๊กปิ๊กอยู่แล้ว เราก็เลยนึกว่าเอ้ยเราจะทำของอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักให้เขาดีกว่า เราก็เลยได้ไอเดียจากการไปห้องพยาบาล งงไหมห้องพยาบาล <laughs> คือเราไปห้องพยาบาลที่อยู่ในมหาวิทยาลัยใช่ป่ะ แล้วเราก็ไปกินน้ำ กินน้ำแล้วเขาใช้แก้วกระดาษ ทีนี้พอกินเสร็จจะทิ้งแก้วกระดาษก็เสียดาย เราก็เลยแบบ แก้วกระดาษ แก้วกระดาษ ทำอะไรได้บ้าง ก็เลยมีไอเดียค่ะ เดินไปซื้อจุ๊ปะจุ๊ปอะค่ะ ซื้อมาประมาณเอ่อสิบอันมั้งถ้าจำไม่ผิด เยอะๆหน่อยค่ะ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในแก้วกระดาษอันนั้นนะคะ แล้วก็เราก็เอาปากกาเมจิ เอาแบบ marking tape แล้วก็พวกริบบิ้นอะไรเนี่ยไปตกแต่งแก้วอันนั้น เราจำไม่ได้ว่าเราเขียนว่าอะไร แต่มัน feel ประมาณแบบ Would you be my valentine หรือ Happy Valentine หรือ You are my Valentine something ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วเราก็แบบไปดักเจอพี่เขาแล้วก็ให้เขาบอก พี่คะ สุขสันต์วาเลนไทน์ค่ะ ทำไปได้ยังไงวะ คือไม่เคยคุยกับเขาเลยนะ ทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้อะแล้วหลังจากนั้นพอแบบกลับไปที่หอเขาก็ทักมาใน message Facebook ก็แบบ ขอบคุณนะครับนู่นนี่นะ แล้วเราก็ได้คบกันตอนนั้นค่ะ <laughs> เขินอะเอาดีๆ แต่ว่าถามว่าตอนนี้เป็นไง ตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ <laughs> สนุกว่ะ <laughs> อันที่สอง สุ่มหยิบ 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 ขอสับก่อน อ่ะ สุ่มหยิบ จึ้ง ดูพร้อมกันนะ สี่ถ้วย หรือว่า four of cups นะคะ
เป็นไพ่ที่พูดถึงการพิจารณาเส้นทางหรือก็ตัวเลือกในชีวิตโอกาสทางการงานหรือตัวเลือกในความรักเป็นการติดอยู่ในความคิดไม่ได้ลงมือทำอะไรสักทีได้แต่นั่งคิดพิจารณาหรือไม่ทันได้มองหาโอกาสใหม่ๆมัวแต่ยึดติดกับตัวเลือกที่มีนะคะแล้วก็มองโอกาสไม่รอบด้าน
ฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องความรักเขาจะถามอะไรเราอะ อืม พิจารณาเหรอ แบบเลือกเลือกเยอะเหรอ ทำให้เรานึกถึงช่วงที่เราแบบเจ็บๆกับความรักมามากมายนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เลิกกับแฟนเก่าไป โดนแฟนบอกเลิก แล้วเจ็บ เจ็บนะ แล้วก็ไม่ได้แบบคิดจะเปิดใจง่ายๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ จนกระทั่งมีคนคนนึงเข้ามา ซึ่งก็แบบเป็นคนที่ดี แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบสเปคเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ก็ยังจะเลือกมากอยู่อะไรเงี้ย เออไม่ได้แบบสเปคร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็เหมือนคุยกับเขานาน แล้วก็ทำหลายๆอย่างที่ที่เรารู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจเขา เราคุยกับเขาคนเดียวแหละนะ แต่มันก็เหมือนกับเราแบบไปไม่เต็มตัวแบบ มีกำแพงกับเขา บางครั้งมันก็ทำให้เขารู้สึกท้อเงี้ย เขาก็มาบอกเราว่าเขาก็แบบท้อนะอะไรเงี้ย แต่เราก็ชอบพูดกับเขาตลอด แล้วก็พูดกับทุกคนตลอดว่า ถ้าตอนเนี้ยทนไม่ได้ ตอนอื่นมันจะมารับเราได้ยังไง จะอยู่กับเราไปได้ยังไง เออ เออ เราคิดอย่างนี้จริงๆ แล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเราทำถูกอยู่นะ ถึงแม้เราจะแบบดูเขานานอะพิจารณาเขานาน เราว่าเป็นเรื่องที่ถูกนะ เออ แต่ก็อย่าให้มันนานเกินไป เพราะว่าเขาก็เกือบจะไปเหมือนกัน <laughs> ก็เกือบจะเสียคนที่ดีไปแล้ว เพราะว่ามัวแต่แบบเงื้องักเงื้องักเงื้องักอย่างเงี้ยแบบไม่มอง เพราะว่าเขาแค่ไม่ตรงสเปคเราร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่เอาเขางั้นหรอ แต่จริงๆแล้วเขาก็แบบดูแลเราดีมาก นั่นแหละ แล้วก็มีข้อคิดที่อยากจะสอนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ ในเรื่องเนี้ยก็คือว่าเวลาจะคบกับใครอ่ะดูให้ดี ให้ดีจริงๆ ไม่ใช่ว่าแค่เหงา แล้วก็แค่คบ แล้วก็ห้ามมองตัวเองว่าตัวเองด้อยค่าด้วยนะ และเราอ่ะคิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะ ความดีที่เราทำไปอ่ะ มันจะกลับมา เราทำดีๆอะไรให้ใครไปอ่ะ แล้วถ้าเขาไม่เห็นค่า คีปความดีนั้นเอาไว้ วันหนึ่งมันจะมีคนที่ดีที่ดีกว่า คนที่รักเราให้ได้เหมือนกับที่เรารักคนคนหนึ่งไปอ่ะ กลับมา ฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ อย่าลดคุณค่าตัวเองเด็ดขาด อย่าแบบว่าใครเข้ามาก็เอาก็ไม่ใช่ เออ เรา เราคิดอย่างนี้มาตลอด เราเชื่ออย่างนี้มาตลอดว่าเรา เราทำดีไปเลย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ดีกับเรา คนไหนคนนู้นจะไม่ดีกับเรา เราทำดี ทำดีให้หมด แล้วสิ่งดีๆมันจะกลับเข้ามา โอเค ต่อ คำถามที่สาม เขินนะเนี่ย มาพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> สุ่มหยิบ จึง สองไม้เท้าค่ะ Two of Wands
การอยู่ตรงกลางระหว่างสถานการณ์ปัจจุบันกับสิ่งที่เราต้องการจะทำในอนาคต การมองเห็นโอกาสอะไรแบบนี้
การอยู่ตรงกลางเหรอ ตรงกลางที่เลือกระหว่างสถานการณ์ปัจจุบันกับสิ่งที่จะทำในอนาคต งั้นเราแชร์เรื่องนี้แล้วกัน ช่วงที่เป็นทางแยกสองทางที่เราต้องเลือกก็คือจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ตอนนั้นเป็นความรักที่เศร้าเศร้ามากเลย ตอนนั้นเรากับคนคนนั้นเนี่ยทะเลาะกันทุกวันเลย มีเรื่องต้องทะเลาะกันเยอะมาก คือคำว่ารักแล้วเข้ากันไม่ได้ มันมีอยู่จริง คือมันไปกันไม่ได้จริงๆในในจุดนั้นอย่างเงี้ย แล้วเราก็พยายามที่จะปรับทุกอย่างแล้วเพื่อเข้าหากัน แต่แบบมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เจอเหตุการณ์นี้เองอ่ะ ก็จะบอกว่าเลิก เลิกเลยจ้ะ เลิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอถึงในสถานการณ์นั้นจริงๆอ่ะ มันทำไม่ได้ เออ มันทำไม่ได้ เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะจับมือคนที่เรารักอยู่ตรงนี้แท้ๆอ่ะ เราจะปล่อยมือเขาเหรอ เข้าใจป่ะ เออ มันเลยทำให้เราแบบคิดมากเครียดอยู่นานว่าจะทำยังไง แต่จริงๆตอนคบตอนนั้นอะเราเตรียมใจที่จะเลิกเลิกอยู่แล้วทุกวันนะ เตรียมใจทุกวันเลย แต่พอมาถึงจริงๆวันหนึ่งอะที่มันต้องเลิกกันอะโอ้โห ไปไม่เป็นเลยอะ แต่เรื่องที่ว่าเศร้าอะมันก็ไม่ได้ยากต่อการ move on นะ <laughs> เพราะเหมือนกับว่าเราโตขึ้นผ่านประสบการณ์อะไรมากขึ้นอย่างเงี้ย ครั้งนั้นกลายเป็นว่าเรา move on เร็วมาก เพราะว่าเรารักตัวเอง ข้อคิดคติเตือนใจอีกข้อนึงนะคะ ก็คือว่ารักตัวเองค่ะ ความรักที่ดีที่สุดเท่าที่จะมีได้คือการรักตัวเอง รักตัวเองให้มากพอก่อนที่จะแบ่งปันคนอื่น คือถ้าตอนนั้นน่ะเรารักตัวเองมากพออะเราจะพาตัวเองออกมาเร็วกว่านี้ เราจะไม่ต้องทนให้ใครมาทำให้เราเศร้าขนาดนี้อีกแล้ว อืม แล้วพอมัน move on ออกมาแล้วอะค่ะ มันเกิดจากการที่เรารักตัวเอง เราอยากเห็นตัวเองรู้สึกดี เราอยากเห็นตัวเองไปอยู่ในทางที่ดี มันทำให้เราเติมเต็มในตัวเอง คือคนที่รักตัวเองมันจะมีออร่า ดึงให้คนอื่นๆอะเข้ามาหา เพราะว่าเราเต็มแล้วเลยค่ะ เราเต็มพอที่จะแบ่งเอาความรักอันเนี้ย แบ่งไปให้กับ อีกคนนึงได้ ฉะนั้นถ้าคุณยังเป็นคนที่โหยหาความรัก โพสต์ status ตามหาความรักทุกวันทุกวัน แล้วคุณขาดอะคุณทำเหมือนคุณขาดใน Facebook เอ่ยใน ไอ จี ในทุกๆอย่าง ถ้าคุณขาดมันยากที่จะมีคนเข้ามา เพราะว่าเวลาเราเข้าหาใครอะเอาแค่ตัวเราเป็นบรรทัดฐาน เราอยากแบ่งความรักจากคนนั้นนึกออกปะเราอยากแบ่งของเขามาให้เราอยู่แล้ว คนอื่นก็เหมือนกันค่ะ เขาก็ตามหาคนที่จะแบ่งอันนี้ให้เขาเหมือนกัน นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนที่เต็มในตัวเองถึงอยากมีคนเข้าหา คนที่ดูมีความสุข คนที่โพสต์อะไรแล้วเราเห็นแล้วเราแบบ เอ้ย คนเนี้ย เอ้ย ดูดีจัง เขาดูมีความสุข เขามีไลฟ์สไตล์แบบนี้แบบนี้นะ มันทำให้เขาจินตนาการได้ว่า ถ้าเขาอยู่กับคนเนี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น จะไปที่ไหนด้วยกัน จะทำอะไรด้วยกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เศร้าเหงาเหลือเกินเงี้ย สมมติเราเป็นคนไปจีบ เราต้องทำไงวะ เราต้องแบบ เราต้องจินตนาการว่าเราต้องทำไงวะ ฟังเพลงเศร้ากับเขาเหรอวะ หรือยังไงวะ ทุกคนไม่ใช่แม่พระ เฮ้ย ทุกคนไม่ใช่นักบุญที่จะแบบ ฉันอยากจะช่วยให้เขาคลายเศร้าเหลือเกิน เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้น ฉะนั้น ถ้าอยากมีความรัก รักตัวเองก่อน ทุกอย่างเลย รักตัวเองก่อน ดีที่สุด ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะ แต่การรักตัวเองมันคือการเข้าใจตัวเอง และที่สำคัญก็คือว่าคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้รักด้วยนะ ต่อ เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะ คำถามที่สี่ อันนี้ โอ้ว้าว ว้าว <laughs>
The World เป็นไพ่ที่ดีมากแทบจะดีที่สุดในสำรับอาจจะดีที่สุดในสำรับเลยก็ได้มั้งมันเป็นไพ่ของการแบบความสมบูรณ์การเติมเต็มความที่สุด completion
เห็นปะเพิ่งจะพูดเมื่อกี้เลยอ่ะ แล้วก็น้องก็โผล่มาเลยอ่ะ พูดถึงการเติมเต็มการรักตัวเองการแบบเป็นตัวโอ <laughs> เป็นไพ่ที่มีความสุขอ่ะ ถ้าจะแชร์เรื่องของ ความเติมเต็มความสมบูรณ์แบบนี้หรอ เอาของเมื่อกี้มามาแปะได้ปะ <laughs> ที่เราอายุเท่านี้นั่งอยู่ตรงเนี้ย ทุกอย่างมันเกิดมาจากการที่เราแบบ เข้าใจตัวเอง รู้จักตัวเองแล้วก็รักตัวเอง ทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะ อืม ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากพออะ อะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ ไปก๊อปปี้อันนั้นมาต่ออันนี้เลย <laughs> เอาคำถามสุดท้ายแล้วขอ จึ๊ง อืมหกถ้วยค่ะ Six of Cups อันนี้คือไม่ได้เตรียมกับไพ่เลยนะ แต่เหมือนไพ่แกล้งอะเอาดีๆ เพราะไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ที่หมายถึง
เรื่องราวที่ผ่านไปแล้วแฟนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนในวัยเด็กนู่นนี่นั่นคือแบบคนในอดีตหรือแบบมีคนนำของขวัญมาให้การกลับมาเจอกันอะไรแบบเนี้ย
โอเค ในประเด็นนี้นะ อืม เราแชร์ของเราแล้วกัน ว่าถ้าพูดถึงเรื่องแฟนเก่า เราเป็นคนที่โอเพนมาก โอเพนแบบสุดๆ ทุกวันเนี้ย เวลาเราคบกับใคร เราจะพูดถึงเรื่องแฟนเก่าเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งเลยนะ แล้วจะชอบมีคนแบบว่า เฮ้ย ทำไมพูดอย่างนี้ได้ยังไง เขาจะรู้สึกไม่ดี เราไม่เลย เราคุยกับใครอ่ะ เราบอกไว้เลยนะว่าเราเป็นคนแบบนี้ เราบอกตั้งแต่แรกเลยอ่ะ เราไม่มีเรื่องต้องห้ามในการพูดอ่ะ แล้วเราก็รับฟังของเขาเหมือนกัน แล้วเราก็เล่าของเราเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนในอดีตที่ผ่านมาเขาคือเพื่อนคนหนึ่ง อันเนี้ย อันนี้สาระอยากพูดประเด็นนี้มากๆเลยก็คือว่า ตั้งแต่เด็กมาจนโตอ่ะ มันจะชอบมีคนที่เข้ามาจีบเรา แล้วก็พอสมมติเราไม่โอเคกัน เขาก็แบบบล็อกและลบเราอะไรอย่างเงี้ย คือทำไมเพื่ออะไร คือคุณมาจีบเรา ไม่ใช่ว่าคุณอยากทำความรู้จักกับเราหรอ หรือสมมติเป็นเพื่อนกันแล้วอยู่ดีๆ แล้วก็ อ้าว ไม่ได้คลิกกันแล้วก็ไปอย่างเงี้ย อ้าว เรา <laughs> เราไม่ได้อยากสนิทกันหรอ คือมันมนุษย์เราแบบมันมีตั้งหลายความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ทำไมจะต้องแบบกะเกณฑ์ว่าอ้าวไม่ได้ก็เกลียดกันเลย ไม่ใช่ เราคุยกับเขาได้ทุกคน เราแบบอยากเป็นเพื่อนกับเขา บางทีเรายังมีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆเลยว่าแบบเออเป็นยังไงบ้าง แต่สุดท้ายแฟนแฟนแมนใหม่เขาก็บล็อกเราไปหมดเลย เออ มันไม่ใช่เรื่องปกติของทุกคนเราเข้าใจ เออ แต่เราก็แค่อยากจะรู้ว่าเราเรามองทุกคนเป็นเพื่อนจริงๆนะ แต่ที่เกิดขึ้นก็คือโดนบล็อกหมดเลย เหมือนแบบคุยแบบนึงก็โดนบล็อก อ่ะหรือบางทีอ่ะเขาอ่ะเหมือนเลิกกับแฟนใหม่แล้วนะ หมายถึงว่าแฟนใหม่ อ่ะที่มาต่อจากเราอ่ะเขาเลิกไปแล้วใช่ป่ะ อ่ะเราก็กลับมาคุยกัน แต่พอเขามีแฟนใหม่อีกทีนึงอ่ะ เขาก็บล็อกเราอีกทีนึง <laughs> เฮ้ยช้ำใจมากเลย ทำไมทำกันแบบนี้ แต่คือก็เข้าใจกันนะ ก็คือแบบ เอ้ยโอเค เราเข้าใจนาย <laughs> อยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้มันกว้างๆขึ้น คนที่กำลังมีความเศร้าอยู่ ทุกคนที่แบบคิดไม่ตกหรืออะไรแบบเนี้ย ในเรื่องของแฟนเก่า เรื่องเก่าๆ หรือเรื่องปัจจุบัน หรือแฟนเก่าของแฟนเรา หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ อยากให้ลองปลดล็อกดู คิดซะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา คิดซะว่าทุกความสัมพันธ์มันมีหลายมิติอะ ถ้าเราปลดล็อกเรื่องนี้ได้จริงๆ ถ้าเราไม่เอาใจเราไปใส่ตรงนั้นจริงๆอะ ชีวิตเรามันจะเบาขึ้นเยอะเลยค่ะ มันจะเบาแล้วเราก็จะแบบไปได้ไกลกว่านี้สบายจิตมันก็จะแบบสบาย ก็ประมาณเนี้ย เอาแหละ ก็จบไปแล้วห้าคำถาม สนุกดีนะ สนุกมากเลยอะ หลายๆเรื่องอยากจะพูดให้มันมากกว่านี้ แต่ว่ากลัวมันจะเยอะไป ไม่เคยเหมือนกันนะ ไม่เคยแบบตอบคำถามไพ่อะ ปกติก็มีแต่แบบว่าเราอยากรู้อะไรเราก็ไพ่ตอบใช่ไหม สนุกดีลองไปเล่นดูนะคะ เราชอบมากๆเลยอะแล้วก็อยากทำประเด็นอื่นขึ้นอีกเยอะเลยอะแต่บางทีก็เหมือนคนเหงาเหมือนกันนะ อยู่คนเดียวคุยคนเดียวกับกล้อง ไม่รู้ว่าจะมีคนดูมาถึงตรงนี้ไหม คลิปนี้บางคนอาจจะมองว่ามันน่าเบื่อหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนคุณตอนล้างจานซักผ้า กินข้าวอาบน้ำแล้วกันเนอะ ก็เป็นโอกาสดีๆวันแห่งความรักนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe tina ด้วยนะคะ ถ้าสนใจดูดวงก็เข้าไปที่แฟนเพจ abouttiz ได้นะคะ อยู่ที่ description box ด้านล่างแล้ว หวังว่าจะ enjoy นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย